เมื่อวานนี้เนี่ยท่านนายกรัฐมนตรีก็โพสต์ข้อความผ่านทาง X หรือว่าทางแอป Twitter เนี่ยนะครับ
ค่ะ
บอกว่าทันทีที่เดินทางถึงเขตปกครองพิเศษฮ่องกงเนี่ยเมื่อช่วงประมาณ 12:50 น.ตามเวลาท้องถิ่นเนี่ย
อืม
ท่านก็ได้รับรายงานนะจากทางเอกอัครราชทูตนะกรุงเทลอาวีฟนางสาวพรรณภาจันทรารมย์นะครับว่าจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ของอิสราเอลเนี่ยก็พบคนไทยเนี่ยเสียชีวิต2รายจากเหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นแล้วก็ท่านนายกก็บอกเลยครับว่ากำชับให้รายงานตลอด
ค่ะ
24 ชั่วโมงโดยท่านเนี่ยให้เบอร์ส่วนตัวโดยตรงเลยนะกับท่านเอกอัครราชทูตเลยแล้วก็ตอนนี้ท่านบอกว่ารอแค่ให้สถานการณ์อำนวยให้สามารถที่จะบินได้ทางกระทรวงการต่างประเทศและกองทัพอากาศเองก็ทำงานประสานกันอยู่นะถึงถ้าสามารถอพยพคนไทยได้เมื่อใดเนี่ยก็พร้อมทันทีซึ่ง1เที่ยวบินเนี่ยคาดว่าจะอพยพได้กลับได้เนี่ย423
อืม ค่ะ อืม
คนนะครับแล้วก็ยืนยันว่าให้ความสำคัญกับคนไทยที่พำนักอยู่ต่างประเทศซึ่งทางรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศเองก่อนหน้านี้จริงๆท่านต้องไปฮ่องกงท่านนายกด้วยปรากฏว่าก็ได้ยกเลิกภารกิจไปแล้วก็รอมาประสานงานเรื่องนี้ที่ประเทศไทยเนี่ยแหละนะครับ
ค่ะ อืม